สวัสดีกลับมาพบกันอีกครั้งใน Thailand Auto Review วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเจอกับของหนักจริงๆ บอกเลยว่านี่ไม่ใช่รถยนต์ธรรมดา ไม่ใช่ SUV หรือกระบะที่เราเคยเห็นกันแต่เป็นยานพาหนะสายพันธุ์ทหารเต็มรูปแบบ เพราะเราจะมารีวิว DTI D-11A ระบบยิงจรวดและขีปนาวุธอเนกประสงค์ ที่ติดตั้งอยู่บน Tatra 6x6 Military Truck รถบรรทุกทางทหารสุดโหดที่ออกแบบมาเพื่อสมรภูมิรบอย่างแท้จริง บอกเลยว่าครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะนี่คือการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมระดับโลกกับเทคโนโลยีป้องกันประเทศสมัยใหม่ที่ประเทศไทยของเรามีส่วนพัฒนาอย่างภาคภูมิใจ งั้นอย่ารอช้าเราจะพาไปเจาะลึกกันตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก สมรรถนะความปลอดภัยจุดขายพิเศษราคาและบทสรุปสุดท้ายครับ เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ แค่แรกเห็นก็ต้องบอกว่า DTI D-11A ที่ติดตั้งบน Tatra 6x6 นั้นดุดันและน่าเกรงขามสุดๆ ตัวรถมีขนาดใหญ่ยาวและสูงมากทุกสัดส่วนถูกออกแบบเพื่อภารกิจทางทหารโดยตรง ไม่ใช่เพื่อความสวยงามแต่เพื่อความเหนือกว่า บนสนามรบโครงสร้างของ Tatra 6x6 มีชื่อเสียงระดับโลกในเรื่องดีไซน์แบบ Backbone Tube Chassis และระบบเพลาลอยอิสระทำให้มันรับแรงได้ดีและเคลื่อนตัวบนพื้นที่สุดโหดได้อย่างมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นโคลนน้ำท่วมทะเลทรายหรือภูเขา บริเวณด้านหลังคือหัวใจสำคัญของรถ แท่นยิงจรวดและขีปนาวุธ D-11A ที่สามารถติดตั้งตู้บรรจุจรวดหรือมิสไซล์ได้หลากหลายแบบ ทุกอย่างบนรถคันนี้ถูกออกแบบเพื่อการใช้งานจริง ตัวห้องโดยสารด้านหน้ามีการเสริมความแข็งแรงป้องกันแรงกระแทกและสภาพสุดขั้ว ยางขนาดใหญ่พร้อมดอกยางลึกช่วยให้ยึดเกาะได้ดีแม้บนเส้นทางที่เลวร้ายที่สุด และเมื่อคุณยืนอยู่ข้างๆมันคุณจะรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่รถบรรทุก แต่คือแท่นยิงอาวุธเคลื่อนที่ที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจ มาต่อกันที่สมรรถนะกันครับ ซึ่งต้องบอกว่า Tatra 6x6 ไม่เคยทำให้ผิดหวังโครงสร้าง Backbone Tube และระบบกันสะเทือนอิสระช่วยให้รถคันนี้สามารถตะลุยได้แทบทุกสภาพพื้นที่ ไม่ว่าจะขึ้นเขาสูงลุยแม่น้ำหรือทางขรุขระแบบที่รถทั่วไปไปไม่ไหว เครื่องยนต์ที่ทรงพลังส่งแรงบิดมหาศาลทำให้บรรทุกแท่นยิง D-11A ขนาดใหญ่ได้สบายและยังคงวิ่งได้อย่างคล่องตัวความเร็วสูงสุดถือว่าเกินคาดสำหรับรถทหารหนักๆแบบนี้ ในส่วนของระบบยิง D-11A นั้นยืดหยุ่นมากสามารถใช้ได้ทั้งจรวดนำวิถีและจรวดไม่ได้นำวิถี ขึ้นอยู่กับภารกิจจะโจมตีแบบปูพรมหรือโจมตีเป้าหมายแบบแม่นยำก็ได้หมด ระยะยิงก็จัดว่าไกลเกินสายตาทำให้มีทั้งพลังบุกและพลังป้องกันในคันเดียว การบรรจุใหม่ก็ทำได้รวดเร็วด้วยโมดูลจรวดที่สามารถเปลี่ยนได้ทั้งชุด เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งเร็วและทั้งฉลาดเพราะระบบนี้สามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการรบสมัยใหม่ทำให้มันไม่ใช่แค่ยานพาหนะเดี่ยวๆแต่เป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายการรบยุคใหม่อย่างแท้จริง เรื่องต่อไปคือความปลอดภัย ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของยานพาหนะทางทหาร ห้องโดยสารของ DTI D-11A ได้รับการเสริมความแข็งแรงป้องกันแรงสั่นสะเทือนและแรงกระแทก โครงสร้าง Tatra ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการพลิกคว่ำเวลาเจอพื้นที่ขรุขระ ระบบดับเพลิงอัตโนมัติและแบบแมนนวลติดตั้งมาเพื่อความปลอดภัยกรณีเกิดไฟไหม้ ส่วนระบบยิงเองก็มีการป้องกันหลายชั้น ไม่สามารถยิงโดยไม่ได้รับอนุญาต การติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ต้องผ่านหลายขั้นตอนก่อนปล่อยจรวดช่วยลดความเสี่ยงจากการกดพลาดหรืออุบัติเหตุ อีกหนึ่งความปลอดภัยเชิงกลยุทธ์คือความสามารถแบบ ยิงแล้วถอย หรือ Shoot and Scoot คือสามารถยิงเสร็จแล้วเคลื่อนย้ายตำแหน่งทันที ลดโอกาสถูกฝ่ายตรงข้ามโจมตีตอบโต้ เพิ่มโอกาสรอดชีวิตและทำภารกิจสำเร็จสูงสุด ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่รถยนต์ทั่วไปไม่มีแน่นอน แต่กับยานพาหนะทหารนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมบนสมรภูมิ ต่อมาในหัวข้อจุดขายพิเศษของ DTI D-11A บอกเลยว่ามีหลายข้อเริ่มแรกเลยคือความภาคภูมิใจเพราะนี่คือผลงานของสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยเอง ไม่ใช่แค่ซื้อมาแต่คือการสร้างเองพัฒนาขึ้นเองข้อ 2 คือความอเนกประสงค์สามารถปรับใช้กับจรวดและขีปนาวุธหลากหลายชนิด ขึ้นอยู่กับความต้องการภารกิจข้อ 3 คือความคล่องตัวจากแพลตฟอร์ม Tatra 6x6 ที่ลุยได้ทุกสภาพพื้นที่จริงๆ ข้อ 4 คือการเชื่อมต่อกับระบบรบสมัยใหม่ทำให้เป็นส่วนหนึ่งขององค์การทำสงครามเครือข่าย และข้อ 5 คือความเร็วในการปฏิบัติการ ติดตั้งง่ายเคลื่อนย้ายไวยิงแล้วถอยได้ทันทีเรียกได้ว่าครบเครื่องและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ พูดถึงราคากันบ้างถึงแม้จะไม่มีการเปิดเผยตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่เราทราบว่าการสร้างระบบนี้ในประเทศช่วยลดค่าใช้จ่ายมหาศาลเมื่อเทียบกับการนำเข้าจากต่างประเทศ ระบบยิงจรวดนำเข้าอาจมีราคาหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่ DTI D-11A ถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพใกล้เคียงกันแต่ราคาถูกกว่าหลายเท่า ไม่เพียงแค่ตอนซื้อแต่รวมถึงค่าซ่อมบำรุงการฝึกและอะไหล่ด้วยหากต้องประเมินก็อาจอยู่ในระดับ 10 ล้านดอลลาร์ต่อคัน ไม่ใช่ หลายร้อยล้าน ทำให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าสำหรับกองทัพที่มีงบประมาณจำกัด บทสรุปเลยก็คือ DTI D-11A บนแพลตฟอร์ม Tatra 6x6 ไม่ใช่แค่รถบรรทุกติดจรวดแต่มันคือ ถ้อยแถลง ว่าประเทศไทยสามารถพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันประเทศที่ล้ำสมัยได้ด้วยตนเอง ดีไซน์ภายนอกแข็งแกร่งสมรรถนะเหนือชั้นความปลอดภัยครบถ้วนจุดขายจัดเต็มและราคาที่เข้าถึงได้ทำให้มันไม่เพียงแค่เสริมความมั่นคงของชาติ แต่ยังยกระดับประเทศไทยในตลาดอาวุธโลกด้วย ไม่ว่าคุณจะมองในแง่วิศวกรรมหรือมุมทหาร ก็ต้องบอกว่านี่คือยานพาหนะที่ทรงพลังและคุ้มค่าสุดๆ และนี่ก็คือการรีวิวในวันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม Thailand Auto Review แล้วแชร์ให้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องรถและเทคโนโลยีการทหารด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราไม่ได้รีวิวแค่รถยนต์พลเรือน แต่เรายังพาไปเจอกับยานพาหนะสายทหารสุดโหดแบบนี้อีกด้วย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ